Zombie Apocalypse.
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ <laughs> กับผมนาย Pop Xman วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game <laughs> กลับกันไปอีกแล้วนะครับผม จากที่เมื่อเช้าผมได้ทำการ <laughs> เล่นลีกไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ จะพักไว้ก่อนละกัน เพราะว่าอีกต้อง2 วันนะครับ แล้วผมก็ไม่บอกหรอกว่าผมอยู่ลีกแรงไหน <laughs> อ่ะเราไปชิง DNA กันดีกว่านะครับ อันนี้แหละ <laughs> อันนี้แหละของแข่งนะครับ อยากได้ DNA เราก็ต้องแย่งชิงกันหน่อยนะครับ3 อันเลยว่ะ <laughs> 3 อันเลยนะ เดี๋ยวก่อน ผมจะเอาตัวไหนไปดี โอ้โห มันมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย บ้าแล้วป๊าด <laughs> ผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาไม่ได้ว่ะ มันกินเนื้อ2 ตัวเลยนะ ผมก็จะเอาเป็น ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอา ตัวนี้ตัวหนึ่ง <laughs> ไม่น่าไหวว่าเอาตัวนี้ตัวหนึ่งนะแล้วก็เอากินเนื้อที่แบบว่า แม่งต้องดุดันเลยว่ะ ถ้าวันนี้ไม่ดุดันนี้ สงสัยจะไม่ผ่านนะครับ กินเนื้อที่โหดๆก็ต้อง เอานี่ไง โอเค เรียบร้อย ผมว่าสู้ได้นะครับ ลุย <laughs> นายเอาชนะเราไม่ได้หรอก ทีเล็กเจน2 <laughs> โอ้โห เลือดต้อง1,000แน่ ผมจะป้องกันก่อนนะครับ <laughs> ฉันมีบินต้อง2 ตัว นายจะสู้ฉันได้เหรอ <laughs> มันบอกสู้ได้สบายๆ แต่จะงับมึงละ <laughs> ผมจะป้องกัน1แล้วเก็บไว้1นะครับ <laughs> นายมี4นายก็ล้มฉันได้ <laughs> เอาเปลี่ยนตัวซะงั้นนะครับ โอเค แต่โจมตี3ผมไปเลยนะเอาโจมตี1 Thank you teacher <laughs> ต้องบอกนี่500เลยนะเอ้ย มันต้องอย่างนี้หน่อย ป้องกัน1 2นะครับ แล้วเก็บไว้1 <laughs> มา เรามาคำนวณกันสักหน่อย บายๆอย่างงี้สมองแล่นๆหน่อยนะครับ เอาเหลือ2แล้วนะครับ <laughs> งับฉันไม่เข้าหรอก ฉันมันสักอาจารย์คงมา <laughs> เอาผมจะเอา กินเนื้อผมตามไปเลยนะครับ ถ้าไม่ตามไปคงเล่นยากนะครับ ผมก็จะป้องกัน ต้องป้องกันไหมไม่ต้องเลย ไม่ต้องป้องแล้ว ป้องแป้งอะไรไม่จำเป็นแล้วนะครับ คราวหน้าเรามีสแต็กเพียบ <laughs> มาเลย กัดมันเลย ใส่ไม่เต็มเหนียว กัด5นึกไว้แล้ว เอื้อตายนะครับ มาเป็นกระสอบทรายของทีมนะครับ <laughs> ทีนี้แหละฉันชนะนายง่ายๆแน่1 2 3แล้วก็ป้องกัน1เลือดเยอะไหมเนี่ยโอ้โหพลังโจมตีก็สุดๆเหมือนกันนะครับผมจะป้องกัน2แล้วกันเผื่อกันพลาดนะครับโอเค <laughs> ตายไปซะ นี่ทีนี้ผมก็รอดพ้นจากความตายอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> เปลี่ยนตัวเหลือ3ก็ยังรอดอยู่ก็ยังไหวอยู่นะครับโจมตี3ก็ยังไหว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  <laughs> ปึ๊บ 1,700แน่ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนตัวถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี่จะเสียสแต็กเยอะนะครับผมต้องโจมตี1 2 3นะครับแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลยโอเค งับคอมัน ไอ้พวกเล็บยาวนี่ <laughs> เรียบร้อยมาเลยโอ้โห สวยจริงๆสวยจัดๆเวโรซีแรปเตอร์ gen 2นะครับดูห่างดิข้างหลังมันเป็นแบบ เฮ้ยผมจะโจมตีมันหมดเลยดีกว่ามั้ง ไหวนะโถ่เอ้ย ไอ้ป้องกัน4ก็ไหวนะครับ ตะกี้ลังเลอยู่ <laughs> เรื่องของเรื่องนะครับอ่ะกัด เรียบร้อย <laughs> โอเคเรียบร้อย แงบแงบตะโกนไปหน่อย <laughs> โอ้ปากโคตรแหลม โอเค <laughs> DNA นี้จะต้องเป็นของฉันเท่านั้น ฉันจะไม่ยอมให้ DNA นี้เป็นของใครโอ้ดูตัวมันดิ โหดจริงๆ <laughs> กล้าพูดเลยนะครับว่าโหดจริงๆนะครับ เราจะเอาตัวไหนไปเล่นดีวะเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันเอาแล้วก็เอา ตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็พอไหวนะครับแล้วก็กินเนื้อนี่เราก็ต้องเอาน้ำที่มันแบบ <laughs> ตัวนี้แล้วกัน ก็น่าจะสู้ได้อยู่นะ <laughs> เสียงอ้อยเลยอะก็น่าจะสู้ได้อยู่นะ <laughs> ไม่เอาดีฝ่าผมจะไม่เอาตัวนี้นะครับดูท่าแล้ว มันคงเป็นงานยากนะครับ อ่ะตัวนี้ดีฝ่าโอเคนี่พอไหวอยู่นะครับลุย เฮ้ยมันต้องเอาบิดอะ แล้วกูมีบิดไหมเนี่ยบิดอะบิดชิบหายแล้ว สึกเอาบิดไปใช้หมดเลย โอ้โหแล้วนกตัวนี้มัน ไม่ไหวแน่กินกล่องแก้วแล้วเกินนะครับ ตายแล้วว่ะไฮบิดเก่งๆไม่มีเลยทำไงดี ผมจะเอานกตัวนี้ออกไปก่อนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สงสัยลูกพ่อ ลูกต้องทำงานแล้วมั้ง เอาน้ำตัวนี้ไปก็ไม่น่ารอดนะครับไม่น่าไหวนะครับเอาอ่ะ โอเค พอได้อยู่อะ <laughs> เอ้ยมั้งนะ โจมตีส่องกูไปแล้วอะโหพอได้อยู่นะเนี้ยอ่ะป้องกันไว้ก่อนป้องกันสุดๆเลยนะครับ มาผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผมจะ เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดกลับไปได้ไหมครับ จิบหายแล้ว นานป้องกันอยู่ รอดพ้นไปได้นะครับ เอาไปลดพลังลบมาหน่อยนะครับ โอ้ผมว่าผมเอาไอ้เคมาไอ้นั่นเกินไปนะครับ สงสัยจะสู้ยากนะครับดูท่าแล้วนะครับ เอาธาตุน้ำมารู้สึกว่าพลังจะน้อยไปอ่ะ หายแล้ว1 2ทนไว้ก่อนอดทนไว้ก่อน อดทนไว้อดทนไว้ นายต้องล้มมันได้อย่างแน่นอน อ่ะนะ <laughs> คราวหน้ามันก็จะมี ผมจะป้องกัน1 2 3 4เลยนะครับแล้วเก็บไว้1 <laughs> มันต้องมี5โอเค นายต้องไหวอยู่แล้วนายต้องสู้ได้ ไม่เปลี่ยนตัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โจมตี2เอง <laughs> เมื่อกี้มันมี5ใช่ไหม เปลี่ยนตัวแล้วก็โจมตี2มันน่าจะเหลือ2นะครับมันน่าจะเหลือ2เราก็จะเปลี่ยนตัวตามไปเลยนะครับชึบ <laughs> ฉันมาเพื่อเก็บสแต็กโดยเฉพาะ <laughs> นะมันต้องป้องกัน2อยู่แล้วครับ เข้าทาง นั่นโจมตี4เสร็จแล้ว <laughs> เอื้อตายนะครับ กระสอบทรายของเรา <laughs> อย่างนี้ละมึง จะกัดให้ตูดแหว่งเลย <laughs> 1 2 3ต้องโจมตีชั้น3นะป้องกัน1 2ป้องกัน2ไว้ก่อนนะครับ กันมันเปลี่ยนตัวมากัดนะครับ นี่เรียบร้อย <laughs> อุ้ยตัวลายจะจัดเลยอ่ะอุ้ย ตัวมันลายอ่ะโอ้โหลายเขียวด้วยอ่ะแจ๋วอยากมีมั่งจังเลยเปลี่ยนตัวมาแล้วมันเหลือ3นะครับมา นั้นโจมตีเหลือ1ไว้ครับเหลือไว้1นะครับ ฉันไม่แพ้นายง่ายๆหรอกนี่ <laughs> เหลือไว้1แล้ว นี่แล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะครับ โอเค ตายไปซะ นี่ <laughs> อินโดมินัสเล็กก็ไปแล้วไอตัวเจ้าปัญหา มาเลย <laughs> ใส่เข้ามามีเท่าไหร่ก็ใส่เข้ามาสแต็กนายจะได้หมด โจมตี2เองว่ะ ตายเราหูลูกแก้ว <laughs> แต่พลังงบเรามากมายเหลือเกินนะครับนี่ตายซะเถอะด้วยท่าไม่ตายของฉัน โอ้ดูเดือดดูเดือดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยสวบ เอือหน้าเป็นรอยโอเค ชนะไปแล้วนะครับตัวนี้ผมเพิ่งอีโวออกมานะ ได้ใช้งานเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยโอ้โหต้องมีปัญหาทุกที <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรครับต้องมีปัญหาทุกที มึงใช่ไหมตัวปัญหาเนี่ย <laughs> โอ้โหอย่างไว <laughs> แต่ก็พอกดทันนะครับมา แหมโอ้คลิปพ่อไม่ยาวใช่ไหมลูกเอ้าผิดชิบหายแล้ว ชึบ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แหมกลัวคลิปไม่ยาวนะครับก็เลยต้องออกมาสกัดดาวรุ่งซะหน่อย <laughs> ไม่ต้องช่วยขนาดนั้นก็ได้เปล่า ฉันทำเองก็ได้ โหเร็วมาก หายแล้วเร็วมาก ผมจะเสียการนี้ไปไม่ได้นะครับการนี้เป็นการ์ดทองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ชึบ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  ยังได้อยู่มา stack สุดท้ายนะเอาอันนี้อีกแล้ว เอ้ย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 โอ้โหนิดเดียว เกือบไปแล้วอ่ะ <laughs> โอเคยังอยู่นะครับ <sighs> ว่าจะสงบได้ ก็รอถ้าผมเหนื่อยเลยทีเดียว <laughs> เอาปะสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าขอผมเก็บเงินก่อนละกันไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ เงินแม่งสำคัญสุดๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มี18ล้านฝ่าแล้วนะครับก็เก็บไปก่อนอะปะเข้าไปได้แล้วนะครับ <laughs> ปะทีสุดท้ายต้องมีบิด1ตัวนะครับขอบอกมานะครับ บิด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  ฉันจะไม่ให้อภัยนายแล้ว ฉันจะต้องเล่นตัวที่โคตรแข็งแกร่งเลยนี่ แล้วก็เอาอุ้ยกินพืชบิดเรามีอยู่แล้วนี่ไงเห็นไหมกินพืชบิดเรามีอยู่แล้วนะครับ <laughs> ฉันจะเอาตัวไหนไปดีอะ <laughs> เอาตัวที่ไม่ต้องเก่งมากไปเป็นกระสอบทรายก่อนดีกว่า ผมชอบเล่นอย่างนี้นะเดี๋ยวก่อน เอาตัวนี้ไปเป็นกระสอบทราย แล้วก็เอา ตัว ไม่ได้พลังลบน้อยเกินไปนะครับ โอ้โหพลังโจมตีน้อยจัดๆเลยว่ะ เอาตัวนี้โอเคผมว่าน่าจะไหวนะถ้าไม่ไหวก็อีกยกแล้วกัน <laughs> มาลูกเอ้ยลืมไปมันต้องมีบิดตัวนึงเอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับ ไหนดูดิ มีกินพืชตัวไหนที่มันบิดได้บ้าง ไม่มีเลยว่ะโถเอ้ยมีตัวเดียวนะครับอ่ะเอาไปก็เอาไปนะครับ มาเลย <laughs> พลังลบนายยังเอาชนะเราในตอนนี้ไม่ได้ป้องกันก่อน <laughs> เฮ้ยรู้งี้เก็บ stack 1ไว้ดีฝ่าให้มันโจมตี2ไปเลยนะ เพราะว่าเราไม่ตายอยู่แล้วไงเรามันโหดจัดๆอ่ะพูดง่ายๆป้องกัน1เก็บไว้1นะครับ ไม่งั้นป่านนี้ก็โอ้โห stack เพียบแล้ว <laughs> มาเลยโอ้ยฉิบหายแล้วเนี่ยแหละกลัวอย่างนี้แหละครับก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะครับ มันเก็บไว้1ว่ะ มันเก็บไว้1 1 1อ้าวอย่างเงี้ยมา <laughs> ขู่มันไว้ก่อนนะครับเราก็จะป้องกัน1นะครับ เฮ้ยป้องกัน1ก็อยู่แล้ว ไม่เท่าไรไม่เท่าไร เพราะถ้าเกิดมันเปลี่ยนตัว stack มันก็จะเหลือ2นะครับโจมตีผมเข้าแค่1เป็นไงเป็นไง คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วโอเคเฮ้ยมันไม่โจมตีว่ะมันเหลือ2นะครับ เปลี่ยนตัว ชึบ มันเหลือ2ผมจะ ป้องกัน ต้องป้องกันถึง3เลยว่ะเผื่อมันมี5นะครับ เฮ้ยคราวหน้ามันต้องมี6แล้วสิ6ไหม โอ้มี5โอเค <laughs> ยังไหวอยู่นะครับ เหลือ4นะจำไว้นะครับ โจมตีฉันไม่สะเทือนหรอก ไม่กล้าโจมตีว่ะ โอเค มาทีนี้ความอดทนใครหมดก่อนคนนั้นก็แพ้นะครับคนนั้นก็ตายนะครับ1 2 3 3พอไหวอยู่มา <laughs> มานายมี5กล้าโจมตีไหมล่ะโจมตีนายแพ้เอาดิเปลี่ยนตัวเหลือ4นะครับ กล้าไหมกล้าโจมไหม โจมตีแล้ว เหลือ2นะครับ เหลือ2ก็ขย้ำได้แล้วมั้ง น่าจะขย้ำได้แล้วนะครับ ไม่น่าตายเลยเดี๋ยว ต้องโจมตีหมดตัวเลยนะเนี่ยมันเหลือ2นะผมจะป้องกัน1 2 3ป้องกัน3แล้วก็เก็บไว้นี่อ่ะมา <laughs> มาเลย มาเลยเหลือ4เองมาแล้วโจมตีมาไม่โจมเหลือ3นะครับ ยืดเยื้อกันอยู่อย่างเงี้ย <laughs> มันเหลือ1แล้วทีนี้ เหลือ1ป่ะ น่าจะเหลือ1นะครับไม่รู้ผมจำผิดป่ะไม่รู้นะแต่ผมว่ามันเหลือ1มันเปลี่ยนตัวมามี4โจมตีไป2เอ้ยมันต้องเหลือ2ดิ ไม่เอาไว้เลยดีฟ่านะจัดการมันไปเลยดีฟ่ามั้งครับ1 2 3 4โอเค เรียบร้อยไป1 <laughs> อู้หูนั่นแหละมาเลยมาเลย <laughs> ตายไหมแล้วเราไม่ตายเว้ยโดน4ก็ไม่ตายนะครับ เปลี่ยนตัวทีนี้แหละตายแน่ <laughs> ลาก่อนโอ้ยยังไม่ลาก่อนอีกว่ะโอเคยังอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนตัวไปเลย ยังอยู่ยังอยู่ ป้องกันดีไหม ไม่ป้องกันเลยเก็บไว้เพื่อนนะครับแค่ออกมาขู่เฉยๆดีฝ่า เห็นไหมกัดก็ไม่ตายจริงๆด้วยมาเลย <laughs> เปลี่ยนตัวเหลือ3นะครับ มาเลย ไม่โจมเสร็จกูละ <laughs> แต่ไม่โจมตีเสร็จเราอย่างแน่นอนนะครับ1 2 3 4 5ไปเลย4 5ไปเลยเก็บไว้2นะครับ เข้าแน่ๆตายแมป ไม่เรียบร้อย <laughs> เหลือตัวสุดท้ายแล้วจะทำยังไงล่ะ มี5เว้ยผมว่ามันต้องโจมสุดตัวแล้วล่ะมันต้องโมโหแล้วล่ะมันต้องเดือดนะครับ มันต้องโค่นให้ได้สักตัวนะครับ อู้ล้มไปเลยนะครับตัวนี้ชื่อว่าพาราโซล่านะครับ <laughs> พาราโซล่าเหรอ ชื่อแปลกดีเว้ยพาราโซล่า <laughs> ผมจะโจมตี6ไปเลยนะผมคิดว่าล้มได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปลูกรักนี่ตะกี้เพิ่งเก๋เลย <laughs> ไอตัวเก๋เรียบร้อยเอามันลงสนามมาตอนไหนวะเนี่ยเพิ่งจะเห็นนะครับ ผมก็ได้การ์ด DNA แล้วนะครับเป็น DNA สีแดงนะ ดูซิว่าผมจะได้อะไรบ้างอุตาอุตาโอ้โห ได้4อย่างเลยอะ <laughs> สุดๆเลยนะครับ ได้4อย่างเลย ก็ผมก็เหลือการแข่งขันนี้นะครับ2อย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยว สักบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวค่อยมาทำนะครับผมอยากได้เมกาโลดอนไง ไม่ใช่เรื่องของเรื่องนะครับ อุ้ยการ์ดทองเกือบ ไม่หมด <laughs> แต่ผมอยากได้เมกาโลดอนจริงๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาต่อสู้แล้วก็ตัวเขียวๆนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็อยากได้นะครับชื่ออะไรอะ ฮัฟฟิโล น่าจะชื่ออะไรฮัฟฟิโลแบบ ซอรัสนะครับ น่าจะชื่อนี้แหละแอมโมไนท์แอมโมเนยอะไรนี่ก็ก็น่าสนใจทั้งนั้นแหละครับอ่ะปะผมก็ออกก่อนละกัน แล้วก็เย็นๆเดี๋ยวก็จะมาตีลีกให้ดูนะครับ ก็ยังไงอะก็อีกหลายเรื่องอะ <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับ และอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ กดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคน คนที่กด sub แล้วกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าเวลามีคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆของผมมันจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอแรกๆนะครับ ส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า